เน็ตไอดอล vs เด็กธรรมดา ตอนมาโรงเรียน แต่งตัว เด็กธรรมดา ต้องรีบแล้วเนี่ยสายอีกจนได้ติดกระดุมติดกระดุมโอ้ยติดใหญ่อีกโอ้ยทำไงดีเนี่ยจะสายแล้วอ่ะต้องโดนครูหักคะแนนแน่เลยถ้าไปสายอีกอ่ะโอ้ย โอ้ย เด็กไทยเด็กไทยเอากระเป๋าเอามาครบยังหนังสืออุปกรณ์การเรียนโอเคครบแล้วครบแล้ว โอเคไปโรงเรียนได้ เน็ตไอดอล เอ๊วันนี้จะไปโรงเรียนด้วยลุคไหนดีนะ เอาเป็นแบบเรียบๆละกันแบบว่าใส่แจ็คเก็ตแบบขน fur เฮ้ยไม่เอาดีกว่าตัวนี้มันซ้ำอ่ะ เฮ้ยหรือว่าจะเอาเป็นหนังเอาตัวนี้ก็ได้แหละเอ้ยอ่ะ เรียบร้อยแล้วก็แว่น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  ต้องใส่แว่นไว้หน่อยเดี๋ยวคนจำได้พอออกไปก็จะมาโดนลุมถ่ายรูปอีกเดี๋ยวเราเหนื่อยกระเป๋าก็ เอาเป็นชาแนลละกันหนังสือ มันจะใส่ยังไงเนี่ยงั้นไม่รอหนังสือไปละกัน เดี๋ยวค่อยบอกครูว่ากระเป๋ามันใส่ไม่พอ ไปโรงเรียนดีกว่า มาโรงเรียนเด็กธรรมดา
ตายแล้วเด็กหญิงนัชชาเด็กหญิงพริมเพื่อนโทรมาสายทุกวันเลยเนาะนี่ยังไม่มาอีกอ่ะ เด็กหญิงพิมอะไรเนี่ย
ครูค่ะ หนูมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะครู
เด็กหญิงพิมคะทำไม
ค่ะครู
เธอยับเยินอย่างเงี้ยคะ
ทำไมนะคะครูเหนื่อยมากเลย
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
หนูมา
ไปนั่งก่อน
ขอโทษค่ะครู
ครูคะลงโทษเด็กหญิงพิมพ์เร็วๆ
ฮะ
เอ้ยเราจะ
ค่ะ
ทำไมคะมาสายทุกวันเลยใช่ไหม
ลงโทษทำไมเรานี่เราเป็นเพื่อนกันแล้วเราเป็นเพื่อนกันครูค่ะคือหนูมีเหตุผลของหนูนะคะ
ครูมาบอก
เหตุผลอะไรคะ
ครูค่ะกว่าหนูจะดอกจากบ้านมาที่หน้าปากซอยแล้วก็ไปที่ป้ายรถเมล์โอ้ก็เป็นกิโลแล้วค่ะครูแล้วกว่าจะยืนรอรถเมล์ครูก็รู้ใช่ไหมคะว่ารถเมล์เมืองไทยมันไม่ได้มาตรงเวลาบางทีก็มาสายบ้างรอไปครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงนั่นนะคะแล้วหนูก็ร้อนมากเลยยืนรออยู่งั้นพอรถเมล์มาขึ้นมาก็ยืนเบียดกันโหนไปโหนมาพอเบรกทีกันหน้าทิ่มโอ้ยมันเหนื่อยลำบากมากพอรถเมล์มาถึง ครูรู้ไหมคะหนูก็ต้องลงมาป้ายรถเมล์แล้วก็วิ่ง มาที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ
อ๋อครูเข้าใจละที่เธอพูดมา
ใครยังชั่วถ้าอย่างนั้นหนูรอดใช่ไหมคะ
ไม่รอดค่ะ
อาจารย์
ก็ถ้าเธอมีปัญหาในการมาโรงเรียนใช่ไหมง่ายนิดเดียวแค่เธอตื่นให้เช้าขึ้นออกจากบ้านให้เช้าขึ้นเธอก็ไม่ต้องรีบร้อนเหงื่อแตกแบบนี้แล้วค่ะ
ครูไม่เข้าใจหนูเลย เน็ตไอดอล
เมื่อไหร่พิมพ์จะมาเนี่ย
ฮัลโหลไอมาแล้ว
เย้ เย้พิมพ์มาแล้วเย้พิมพ์มาแล้ ว พิมพ์ฉันขอถ่ายรูปหน่อย
อ้าวได้เลยเอาโทรศัพท์มาสิ
ฉันไม่มีโทรศัพท์ฉันหายแล้ว
อ้าวแล้วจะถ่ายรูปได้ยังไงล่ะ
ฉันไม่ถ่ายมัน
นัชชาไปนั่งป้า
และพิมพ์แล้วเธอโดนคุณลุงถ่ายรูปเยอะไหม
ฉันโดนคนลุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะสิเหนื่อยมากเลยกว่าจะเดินเข้าโรงเรียนมาได้นะ
น่าสงสารจังเลย
นัชชารู้ไหมฉันก็ต้องเดินบันไดขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยแล้วระหว่างทางขึ้นมานะก็มีคนมาลุมขอถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ยฉันเครียดนะเนี่ย นัชชานี่ฉันอุตส่าห์ใส่แว่นตาดำแล้วนะนัชชายังจำฉันได้อยู่หรอว่าฉันเป็นใคร
เป็นคนบ้า
คนบ้าที่ไหนนัชชาเดี๋ยวเถอะการบ้านเด็กธรรมดา
อ่ะเด็กๆคะส่งการบ้านได้เลยค่ะเด็กหญิงณัชชาการบ้านอยู่ไหนคะ
หนูกำลังทำอยู่ค่ะอยู่นี่แล้วก็อยู่นี่ค่ะ
โอ้โหหลายเล่มเลยเหรอคะเอาเด็กหญิงพิมพ์การบ้านเธออยู่ไหนคะ
นี่หนูตั้งใจทำมาทั้งคืนเลยนะคะครู
เดี๋ยวโอ้โห นี่การบ้านอะไรเธอมีวาดรูปด้วยตั้งใจหน่อยสิ
ตั้งใจมากนี่หนูอุตส่าห์ทำมาทั้งคืนคิดโจทย์มาทั้งคืนเลยค่ะครู
คุณครูคะการบ้านหนูก็ไม่เยอะนะคะมันน้อย
ทั้งคืนอะไร การบ้านมันน้อยเหรอใช้เวลาทำทั้งคืนไหมคะ
มัน ไม่
ไม่ทำทั้งคืนค่ะ
ทั้งคืนมันยากมันเยอะเกินไปค่ะครู
เด็กหญิงณัชชาคะการบ้านครูเยอะเหรอคะ
นี่ของครูการบ้านน้อยเกินไป
เห็นไหมเด็กหญิงนะ
หนูไม่ได้นั่งเขียนทั้งคืนเลย
หนูทำไมนะ เอ๊ะเห็นไหมเขาไม่ได้ต้องนั่งทำทั้งคืนการบ้านน้อยเกินไป
มาก็มันยาก
ไม่ยากไหนดูซิ
ตัวเลยค่ะครู
ตรวจ ผิด
อ้าวผิดตรงไหนคะครูหนูอุตส่าห์กดเครื่องคิดเลขแบบ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มันแต่มันไม่ผิดแน่นอนไม่มีอะไรค่ะครูแต่มันไม่ผิดแน่นอนค่ะ
มันมีที่ผิดเธอดูดีๆ
มันผิดยังไงคะ1 บวก 1เท่ากับ2 2 บวก 2เท่ากับ4ผิดตรงไหนคะครู
มันผิด เพราะว่าครูบอกว่าอะไรอันไหนเป็นคำตอบต้องขีดเส้นใต้
ใช่ค่ะครู
เห็นไหมนัชชายังรู้เลยต้องขีดเส้นใต้สีแดง2เส้น
ครูจะเอาเส้นใต้ไปทำไมคะในเมื่อครูก็ได้ตรวจได้คำตอบเหมือนกันจะเอาเส้นใต้ไปเพื่ออะไรคะครูเส้นใต้มันก็เป็น
หยุดค่ะ
เน็ตไอดอล
อ่ะเด็กๆหัวหน้าคะหัวหน้าเธอหลับหัวหน้า
หนูพูดแทนก็ได้ค่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณคร
ค่ะ สูวัสดีค่ะ หัวหน้าเธอหลับทำไงดีไม่เป็นไรค่ะอ่ะนักเรียนคะส่งการบ้านค่ะ
โอ้ my god ทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูคือครูต้องเข้าใจหนูนิดนึงนะคะหนูไม่มีเวลามาทำการบ้านเลยอะค่ะกว่าหนูจะกลับบ้านไปนะคะต้องมารีวิวสินค้าแล้วก็ไปถ่ายงานอีกอะค่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดครูเข้าใจครูเข้าใจ
กว่าจะกลับได้ ครู
การบ้านไม่ได้ทำไม่มีเวลาเหมือนเดิมเนาะ ครูเข้าใจไม่ว่าการเธอทำชื่อเสียงให้โรงเรียน
ไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าคะแนนก็จะไม่ได้อะสิคะ
ไม่ต้องทำการบ้านก็ได้ค่ะ โอ๊ยได้ค่ะได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะครู
ณัชชาคะส่งการบ้านด้วยค่ะ
ครูค่ะนี่การบ้านของ นัชชาค่ะ
อ่ะโอเคนัชชาคะส่งการบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะครูว่านะวันหลังเธอทำการบ้านแทนเพื่อนด้วยได้ไหมเพื่อนเขาไม่ว่างเขาก็ปฏิบัติหน้าที่หลายอย่างโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยทำ
ได้ค่ะ
เวลาเรียนเด็กธรรมดา
ผู้ที่ประดิษฐ์อักษรไทยก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะ ครูกำลังสอนอยู่ครูเห็น
หนูจดอยู่ไงคะหนูจดนี่จด
จดอะไรจดอะไรนี่เป็นหน้าหรือตุ๊กตามีผมด้วยเธอดูเด็กหญิงนัชชาสิเนี่ยนั่งกอดอกมองคุณครูตั้งใจเรียนมากจ้องครูตาไม่กระพริบเลยนัชชาเธอกระพริบตาบ้างก็ได้เดี๋ยวจะเมื่อย
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เมื่อย
โอ้ เห็นไหมดูเธอสินอกจากไม่มองครูไม่ตั้งใจเรียนจะวาดรูปอีก
ไปเลย
เด็กหญิงพิมพ์เธอยืนขึ้นเลยยืนเรียนยืนเรียนถูกต้องกอดอกกอดอก
ค่ะครู
อย่างนี้ทั้งชั่วโมงเลยนะคะ
ครูมันก็เมื่อยตายสิคะเน็ตไอดอล
ผู้ประดิษฐ์อักษรไทยก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะคะโอ้นัชชาเธอจดดีมากเอ้ยเดี๋ยวนะ เด็กหญิงพิมพ์เด็กหญิงพิมพ์คะ เด็กหญิงพิมพ์คะ
หนูหลับหนูขอโทษนะคะหนูขอโทษ
หลับใช่ไหมคะหลับ
ค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
เมื่อคืนซ้อมดึกครูรู้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รีวิวสินค้า
ใช่ค่ะกว่าจะหนูต้องซ้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครูค่ะนี่
อะไรคะ
นี่เท่าไหร่ละคะกี่โมงแล้วคะกี่โมงแล้วคะ
อ๋อตอนนี้เหรออ๋อตอนนี้บ่าย 2แล้วค่ะ
บ่าย 2อุ้ยตายแล้วหนูต้องไปซ้อมร้องเพลงแล้วอะค่ะครู
อ๋อไปเลยค่ะไม่ต้องเรียนค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ทันครูจะสรุปให้อีกทีนึงค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะครูไปแล้วนะคะ
อานัชชาเดี๋ยวจดเลคเชอร์แล้วก็จดการบ้านให้เพื่อนด้วยนะคะแล้วครูว่างั้นเดี๋ยวทำการบ้านให้เพื่อนเลยละกันนะคะ
อย่างนี้นี่แหละค่ะ
ค่ะดีไหมคะ
ดีค่ะเดี๋ยววันหลังเขาทำให้เพื่อนเยอะๆเลย
งั้นครูว่ามาสอบแทนเพื่อนด้วยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหใจดีมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะพี่เขาเป็นเด่นไอดอล
กินข้าวเด็กธรรมดา
อ่ะหมดเวลานะคะเดี๋ยวพักกลางวันเลยค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะคุณครู
เจอกันอีกทีช่วงบ่ายนะคะ
ค่ะนัชชา
บ๊ายบาย
วันนี้เธอเอาอะไรมากินเหรอ
นี่ของฉันเป็นข้าวเหนียวสังขยา
อุ้ยของฉันมีนี่ มีสามแล้วอะไร มาม่าฉันเอามาม่ามากินด้วยแหละวันนี้
พิมพ์น่ากินมากเลย
ใช่ไหมล่ะแต่ไม่ต้องอิจฉาฉันหรอกนะ
ปกติฉันกินมาม่าห่อเหลืองๆใช
ห่อเหลืองๆเหรอ รสอะไรอ๋อรสหมูสับใช่ไหม
่ ใช่กินนะ
อ้าวเทน้ำเลยดีกว่า
ฉันเคยกินก่อนนะแบบดิบ
เออเธอเคยกินมาม่าแบบดิบด้วยเหรอกินเลยสุกแล้
ถามให้หมดเลยพิมพ์
ว อ้าวเหรอ ร้อน เน็ตไอดอล
นักเรียนพักกลางวันกินข้าวกลางวันได้นะคะเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายค่ะ
ค่ะครู นัชชาวันนี้เธอเตรียมอะไรมากินหรอ
อีพิมฉันมีข้าวเหนียวแต่ฉันไม่ชอบกินเลย
โอ้ยดีแล้วไม่ชอบกินเพราะว่ามันอ้วนคอเลสเตอรอลก็สูงเนี่ยตัวข้าวเหนียวเนี่ยตัวอ้วนเลยงั้นเราไม่กินอันนี้เรามากินผักกันดีกว่านะนัชชานี่ผักเพื่อสุขภาพมีมะเขือเทศด้วยอ่ะกินเลยกินมะเขือเทศกัน
แต่มันดูเหมือนมีเลือดปอกด้วยเป็นปอก
ฮะ ปอกอะไรนะปอกอะไรนะ
ปอกนี้ไง
อ๋อให้ปอกเหรอเอาแล้วใครจะปอกให้เธอล่ะ
เธอไง
ฮะฉันเป็นเน็ตไอดอลนะฉันไม่ปอกให้เธอหรอกเธอปอกเองเลย จะปอกเองนะ เพื่อสุขภาพผักเพื่อสุขภาพไม่อร่อยก็ต้องอร่อยแล้วแหละเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเราเป็นเน็ตไอดอล
พิมพ์แล้วเธออิ่มเหรอ
ฉันจะบอกความจริงกับเธอเลยว่าจริงๆแล้วฉันไม่อิ่มหรอกผักแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ยังไงล่ะแต่ฉันเป็นเน็ตไอดอลต้องกินผักเพื่อสุขภาพรักษาหุ่นไงนิชาฉันว่านะเธอเอาผักไปฉันกินข้าวเหนียวก่อนละกัน เวลาพักเด็กธรรมดา
นักเรียนคะ เดี๋ยวเบรก15 นาทีครูกลับมานะคะ
เย้ได้เร็วนะชาวิ่งไล่จับนะเอาฉันเป็นเธอวิ่งหนีฉันเร็วว้าว นะชาจะจับเธอให้ได้ฉันจะว่า
นักเรียนคะวิชาต่อไป นักเรียนหายไปไหนหมดอ้าวเด็กหญิงนัชชามานั่งแล้วเด็กหญิงพิมพ์
ค่ะครู
โอ้โห ตายแล้วพักแค่15 นาที
คุณครูคะเมื่อกี้เด็กหญิงพิมพ์พาหนูวิ่งเล่นไล่จับค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าพอครูเข้ามาเธอก็ต้องมานั่งที่นี่พอครูมาปุ๊บนัชชานั่งปั๊บเธอยังวิ่งอยู่เลยแล้วดูดิหูวิ่งซะแบบเละเทะหัวกระจุยกระจายเสื้อเอาไปจับดีๆไทยเธอหลุดแล้วเร็วๆเข้า
เน็ตไอดอล
นักเรียนคะพัก15 นาทีเดี๋ยวครูกลับมานะคะ
โอเคค่ะครู
พิมพ์ทำมาเล่นกันเถอะ
ไม่ได้ฉันไม่เล่นนะดูเสียภาพลักษณ์หมด
พิมพ์ฉันปวดฉี่
เธอก็ไปเข้าห้องน้ำเลยสิอ่ะ
พิมพ์เล่นกันฉันฉี่เสร็จแล้ว
โอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะเสียภาพลักษณ์หมดแล้วเดี๋ยวหน้าก็มันถ่ายรูปก็ไม่สวยอ่ะนะชา
เล่นกันเราจะเล่นแล้ว
โอเคก็ได้มางั้นเธอวิ่งหนีฉันนะ หนึ่งสองสาม นัชชาเอารอฉันด้วยสินัชชา รอฉันด้วยนัชชาโอ๊ยผมยุ่งหมดแล้วเนี่ยนัชชาเอามานัชชาอุ้ยเสื้อยับหมดแล้วนัชชาอุ้ยเดี๋ยวเหงื่อแตกฉันไม่วิ่งแล้วนะนัชชาเดี๋ยวเหงื่อแตกแล้วก็โอ๊ยไม่เอาแล้วฉันไม่เล่นแล้วนัชชาฉันวิ่งไปคนเดียวแล้วกันนะเดี๋ยวฉันนั่งรอครูกลับมา ทำเวรเด็กธรรมดา
อ่ะวันนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะ
เย้กลับมานักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะครู
เยอะเยอะเยอะเด็กหญิงพิมพ์
ค่ะครู
เธอพูดว่ากลับบ้านเหรอวันนี้เวรใครคะ
นัชชาวันนี้เวรเราอะฉันกับเธอต้องทำความสะอาดแล้ว ไม้ถูพื้นเนี่ยฉันยกให้เธอนะเธอแล้วหน้าที่ถูพื้นไปเดี๋ยวฉันจะช่วยจัดโต๊ะเก็บของเองอันนี้ฉันเอาไปด้วยเลยนะคะ
นี่ เด็กหญิงพิมพ์แหม รีบเอาไม้ให้เพื่อนเลยแล้ว
โอ้
ดูเพื่อนตัวเล็กกระจิ๊ดเดียว
ครูค่ะแต่หนูจะจัดเก้าอี้ใช้แรงไงคะแบบว่ายกเก้าอี้ขึ้นอย่างนี้
เธอทำเลยนี่นัชชาเขาตัวเล็กนัชชาไปปัด
ครูค่ะ
กระดานเลยแค่นั้นพอนัชชาไปปัดกระดานนี่เธอกวาดพื้นทำโต๊ะนี่ยกโต๊ะยกให้หมด
ครูจะยกโต๊ะทำไมคะยกเก้าอี้แทนได้ไหมคะ
นี่จะมายียวนประสาทยกครูหมายถึงยกเก้าอี้ขึ้นมาบนโต๊ะนี่แหละค่ะนัชชาเสร็จแล้วใช่ไหมนัชชากลับบ้านได้เลยจ้ะกลับบ้านได้เลยจ้ะ
ก็ครู ค่ะ ฮะ ครูคะ
ก็งานนัชชาเสร็จแล้ว
ไม่ยุติธรรมนัชชาโต๊ะยังรกอยู่เลยนะคะครู
นัชชาเธอมาเก็บของโต๊ะเธอแล้วกลับบ้านได้เลยจ้ะ
เน็ตไอดอล
วันนี้ก็เลิกเรียนได้นะคะใครเดี๋ยวใครมีหน้าที่ทำเวรให้
ฮะ
ไม่มี
ทำเวรใครทำเวรคะวันนี้
ไม่มี
วันนี้หนูกับนัชชาค่ะ
โอเคทำเวรให้เรียบร้อยนะคะ
ได้เลยค่ะครู
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีคูะ
บ๊าย่บาย
เฮ้ย รู้แล้วถ่ายรูปดีกว่าไม้ถูพื้นเจอแล้วเดี๋ยววันนี้ไลฟ์ดีกว่า อ้าวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากำลังทำเวรอยู่นะคะ นี่ค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ ถูพื้นอยู่ค่ะกำลังถูพื้นนะคะนี่ค่ะ นี่คืออาสาแทนทำแทนเพื่อนทั้งห้องหมดเลยนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะงั้นวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ หุยคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะอนัชชาถูพื้นให้หน่อยนะเดี๋ยวฉันจะมานั่งเช็คเรตติ้งอะเธอเอาไม้ถูพื้นไปเอาไม้ถูพื้นไป
พิมทำไมเธอไม่ถูต่อแล้วว่า
ฉันไม่ว่างฉันไม่ว่างโอ้นัชชา เนี่ยเดี๋ยวว่าเธอถูพื้นแล้วเธอเช็ดโต๊ะด้วยแล้วก็ไปเช็ดกระดานด้วยนะฉันไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
อ้าว